ทัพไทยทูเดย์สวัสดีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยได้นำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวประจำประเทศไทย หรือ IOT-Thailand โดยมีผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกรุงเทพ เป็นหัวหน้าคณะ พร้อมด้วยพลตรีการบุญชัย รองเจ้ากรมข่าวทหาร เป็นผู้แทนกองบัญชาการกองทัพไทย เดินทางไปประสานการปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ ซึ่งมีหน่วยรับผิดชอบ คือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เพื่อรับทราบข้อเท็จจริง รวมถึงพฤติกรรมที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ และไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่กัมพูชาให้ไว้ในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายเพื่อยืนยันต่อประชาคมโลก ถึงความจริงของไทยในการปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรม ยึดมั่นพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด และเปิดกว้างให้ทุกชาติมีส่วนร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ กองทัพไทยยืนยันความพร้อมปกป้องอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยของประชาชน โดยดำเนินการทุกขั้นตอนภายใต้กฎหมายสากล และหลักมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัด